สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวติดตั้ง ENB เวอร์ชัน3 นะครับผม หน้าตา UI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับว่าตอนนี้เป็นตัวเกมเดิมอยู่ไม่ได้รับการดัดแปลงแต่อย่างใดนะครับผม สังเกตสะพาน texture นะครับผม ท้องฟ้า ดวงดาวนะครับผม สังเกตดูพื้นนะครับผม แล้วก็ต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ดวงดาวท้องฟ้าพื้นก็งั้นๆนะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูกันเลย ก่อนแรกนะครับผม ก็จะมีตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม รูปก็จะได้ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็กดติดตั้ง ENB นะครับผม รอสักประมาณ 5-10 นาทีนะครับผม ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเข้าเกมดูว่าจะเป็นยังไง ดูจากท้องฟ้านะครับผม แล้วก็เครื่องก็จะหน่วงๆหน่อยนะ ท้องฟ้านะครับผม ดูสะพานนะ ก็จะสวยกว่าเดิม ดูท้องฟ้านะครับผม ก็เป็นท้องฟ้า อันนี้ไม่ได้ปิด motion blur นะครับผม ปกติต้องปิด motion blur ด้วย โอเค ผมก็ให้ดูประมาณนี้ครับ เครื่องกระตุกไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย